พี่โทนี่ทักษิณชินวัตรมารีทวิตข้อเขียนของดวงฤทธิ์เรื่องถูกเพื่อนถีบหน้าผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าพรรคก้าวไกลนี่ไปถีบหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ ตอนนี้ มันน่าจะดูเหมือนทุกพวกแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ภาษาพระ ท่านกล่าวไว้ในภาษาบาลีนี่มันแหมมันเป็นสัจธรรมจริงๆสัจธรรมนั่นก็คือวโสอิสิริยังโลเก อำนาจเป็นใหญ่ในโลก เขาจึงอยากได้อำนาจกันเพราะอำนาจเป็นใหญ่ในโลกวโสอิสิริยังโลเก เป็นทุกพวกครับ ตอนนี้เป็นทุกพวก เราจะไม่บอกว่าพวกโจรจะสามัคคีกันตอนปล้น ไม่น่าจะใช่แล้วนะ และจะฆ่ากันตอนแบ่งสมบัติ ก็ไม่น่าจะใช่ ตอนนี้อยู่ในภาวะหยุมหัวกันนี่ผมเอามาจากศัพท์ที่พวกนางแบกพรรคเพื่อไทยนายแบกพรรคเพื่อไทยเขาใช้นะว่าพรรคเพื่อไทยกำลังถูกหยุมหัวเดี๋ยวจะอธิบายคำว่าหยุมหัวนะครับหยุมนี่เป็นภาษาอีสานนะนั่นคือการขยี้ <laughs> จะเป็นภาษาเหนือก็ได้ภาษาอีสานก็ได้ขยี้หัวนี่ ภาษาอีสานมันมีอีก ผู้ใดล้มกินสมหัวหยองใครที่ล้มลงเขาก็จะกระทืบก็จะบีบก็จะคั้นก็จะหยุมหัวนี่แหละครับ ยังไม่รู้ว่าใครหยุมหัวใคร แล้วที่พี่โทนี่ทักษิณชินวัตรมารีทวิตข้อเขียนของดวงฤทธิ์ซึ่งเป็นนายแบกคนสำคัญสายตรงพี่โทนี่นี่เรื่องถูกเพื่อนถีบหน้า ถูกเพื่อนแทงข้างหลังนี่ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าพรรคก้าวไกลนี่ไปถีบหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ พรรคก้าวไกลไปแทงข้างหลังพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ผมยังไม่เห็นนะ อันนี้พูดตามความจริงนะเพราะขณะนี้ขั้นตอนขณะนี้คือ การลงนามข้อตกลงร่วมว่าแปดพรรคการเมืองจะจัดตั้ง รัฐบาลร่วมกันยังไม่มีการรับรอง ผู้แทนราษฎรเลยแม้แต่คนเดียว เพียงแต่ว่าประมาณการคร่าวๆว่าพรรคก้าวไกล ได้เสียงสสมากกว่าพรรคเพื่อไทยนี่สิบเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังไม่มีการแบ่งกระทรวงอย่างเป็นทางการว่ากระทรวงไหน ใคร พรรคใดเอาไปกำกับดูแลบริหาร เพียงแต่ว่าพูดกัน ตาม หลัก การที่ถูกต้องนั่นคือ พรรคที่ได้ลำดับหนึ่งนั้นเขาจะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน มันก็เป็นมาอย่างนี้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ และก็เป็นธรรมดาที่หัวหน้าพรรค ลำดับที่หนึ่งที่มีผู้แทนราษฎรมากที่สุด ในสภาจะนั่งเป็น นายกรัฐมนตรี ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ไม่มีคำว่าแคนดิเดตนายกนะครับ เขาก็ให้สิทธิ์พรรคลำดับหนึ่ง มีสสมากที่สุดจัดรัฐบาลก่อน และหัวหน้าพรรคก็โดย ประเพณีเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเขาก็ให้เป็นนายกรัฐมนตรี เพิ่งมาเขียนในรัฐธรรมนูญฉบับโจรนี่แหละครับฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละ ที่กำหนดตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นี่มันเขียนเพื่อให้ทะเลาะกันโดยเฉพาะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่เขียนไว้ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่หัวหน้าพรรคก้าวไกล เขาจะต้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันก็เป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย หลังจากมีข้อ ถกเถียงกัน ข้อโต้แย้งกัน แล้วขู่จะต่อยกันระหว่างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วกับแคนดิเดตนายก ของพรรคไทยสร้างไทย นี่ ไม่เลิกนะเรื่องนี้นี่ ฟาดกลับกัน คนหนึ่งขู่จะชกคนหนึ่งก็ ไม่ยอมนะครับก็ <laughs> ด่ากันอีกอ่ะก็ให้พี่น้องทั้งหลายไปพิจารณาดูกันแล้วกัน ไอ้นี่หม้อก้นหม้อข้าวไม่ทันจะดำเลยนี่หาเรื่องทะเลาะกันแล้วจะเลิกกันแล้วนี่ สิ่งที่ผมจะอธิบายให้เห็นความไม่ชอบมาพากล นี่ต้องบอกนะครับ ว่ามันไม่ชอบมาพากล ความไม่ชอบมาพากลนี้เริ่มต้น จากพรรคเพื่อไทย พูดอย่างตรงไปตรงมาเลย เพราะมีการเปิดเผย ก็ซิป ในวันลงนาม บันทึกข้อตกลง MOU นั้น ฟังเจรจาของพรรค เพื่อไทย เขาเสนอว่าเขาอยากได้ตำแหน่งประธาน สภาผู้แทนราษฎร พูดกันในวงลับและตอนนี้เอามาเปิดเผยแล้วนี่ พรรคก้าวไกลก็บอกว่า ตอนนี้ยังให้คำตอบเรื่องนั้นไม่ได้ ต้องรออีก สองสาม วันเดี๋ยวจะให้คำตอบ พอ MOU เซ็นเสร็จวันรุ่งขึ้น เริ่มเลยครับขบวนการ ก็ออกมาจากพรรคเพื่อไทยทั้งนั้น อดิศรเพียงเกต อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด อย่างนี้ถล่มหนักเลย ต้องการจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ใครๆก็รู้ว่าอดิศรเพียงเกตกับอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนั้นเนี่ยมันสายตรง อดีตนายกทักษิณชินวัตร ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการจะสร้างเรื่องเพื่อให้ทะเลาะกัน ก็ต้องมีคนไปห้าม คุณอดิศรสิครับ ก็ต้องมีคนไปห้าม คุณอนุสรณ์นี่ไม่มีใครห้ามเลยปล่อย ออกมาลุยเต็มที่เลยหลายรอบแล้ว ดีนะที่วุฒิภาวะของพรรคก้าวไกลนี่สูงกว่า ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว แล้วก็อธิบายเหตุจำเป็น ว่าทำไมพรรคก้าวไกล ถึงต้องการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร จะไปทำวาระเรื่องอะไรบ้าง มีภารกิจอย่างไรบ้างกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับ จะ ต้องทำให้ผ่านสภา ฝั่งอดิศรฝั่งอนุสรณ์ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำ มีแต่บอกว่าคนพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีคุณสมบัติเหมาะสมกว่า แก่กว่า เกิดมาก่อน นี่ผมสรุปสั้นๆนะคือคนเพื่อไทยนี่แก่กว่าเกิดมาก่อน สรุปภาษาง่ายๆก็คืออาวุโส